กาญจนบุรี วาเลนไทน์ปีนี้ร้านจำหน่ายดอกไม้วันวาเลนไทน์ไม่คึกคักมากนัก ส่วนใหญ่หนุ่มสาวจะไปเดินตามห้างใหญ่ๆ ได้สัมผัสแอร์เย็นฉ่ำ ดอกกุหลาบสดราคาสูงหันมาใช้วัสดุอื่นแทน เช่นธนบัตร ตามลูกค้าสั่ง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศที่ตลาดดอกไม้ตามตลาดสดศูนย์การค้า ตรงข้ามโรงเรียนสตรีดังเขตอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี บรรยากาศไม่คึกคักนัก ซึ่งวันนี้ตรงกับวันแห่งความรัก ร้านค้านำดอกกุหลาบหลากสีทั้งสีแดง ขาว ชมพูมาวางขาย เน้นกุหลาบสายพันธุ์ฮอลแลนด์ที่ดอกใหญ่สีสด มีผู้สนใจน้อยและมีราคาสูง ทำให้บรรดาร้านจำหน่ายนำวัสดุอื่นมาทดแทนดอกไม้สด รวมถึงรูปแบบสัตว์ สีสดใสมาตั้งจำหน่ายแทน ผู้คนโดยเฉพาะวัยหนุ่มสาวพากันมาเลือกซื้อกัน เพื่อไปมอบให้กับคู่รัก และเพื่อนๆ ซึ่งส่วนใหญ่หนุ่มสาวจะไปเดินตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ เพราะมีแอร์เย็นฉ่ำ มากกว่ามาเดินตามตลาดค้าดอกไม้ตามตลาดสดแทน ขณะที่เจ้าของร้านจำหน่ายบอกว่า ปัจจุบันนี้มีผู้สนใจสั่งทำช่อดอกไม้ นอกจากดอกกุหลาบที่เป็นสัญลักษณ์ในวันแห่งความรัก ยังมีช่อดอกไม้จากธนบัตรที่สื่อความรักและความห่วงใย ที่รับรองว่าใครที่ได้รับต้องยิ้มแก้มปริ ช่อขนมช็อกโกแลต และอีกหลายรูปแบบให้เป็นทางเลือกความแปลกใหม่ และที่เป็นข่าวในจังหวัดหนึ่งมีการจัดนำธนบัตรกว่าหนึ่งล้านบาทมาทำ ร้านค้าในจังหวัดกาญจนบุรี ก็อยากเจอแบบนี้บ้าง แต่ก็ถ้าหากมีจริงคงต้องมีเจ้าหน้าที่รปภ.มาเฝ้าดูแลความปลอดภัยแน่ เจ้าของร้านจำหน่ายสิ่งของวันวาเลนไทน์กล่าวว่า ปีนี้ยอดขายช่วงวันแห่งความรักเพิ่มขึ้นจากปีก่อน จะเป็นนักเรียนมาอุดหนุนเป็นส่วนใหญ่ ที่ได้รับความนิยมยังคงเป็นดอกกุหลาบสีแดงและสีขาว ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นและวัยทำงาน ราคามีตั้งแต่ดอกละ ยี่สิบ บาท ไปจนถึงช่อละ สามร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือหากต้องการมากกว่านั้นตามลูกค้าสั่งมา นอกจากนี้ยังมีช่อดอกกุหลาบที่ทำจากธนบัตรที่ได้รับความนิยม มีทั้งตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่น กาญจนบุรียังไม่มีหลักล้าน อยากได้เหมือนกัน เจ้าของร้านจำหน่ายสินค้าวันวาเลนไทน์กล่าว ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชาไหลวาริน รายงาน